สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ อยู่กับผม KWN CHANEL อีกเช่นเคย วันนี้ผมมีหนังสยองขวัญจากประเทศโปแลนด์ มาสปอยให้ทุกคนได้รับชมรับฟังกันครับ หนังมีชื่อเรื่องว่า Hellhole 2022 เรื่องราวความสยองได้เกิดขึ้นกับบาทหลวงคนหนึ่ง เมื่อเขาพบเจอเหตุการณ์ลี้ลับขณะที่เข้าไปอยู่ในอาราม อีกทั้งนักบวชคนอื่นๆยังมีพฤติกรรมชวนน่าสงสัย เรื่องราวจะเป็นยังไง ต้องติดตามกันดูครับ ก่อนจะรับชม ผมขอค่าบัตรเข้าชมคนละ1ไลค์และสำหรับใครที่ยังไม่กดติดตาม ผมก็ฝากกดติดตามไว้เลยนะครับ ถ้าทุกคนพร้อมที่จะขนดากลุกแล้ว เชิญรับชมรับฟังได้เลยครับหนังเปิดเรื่องมาก็พบกับผู้ชายคนหนึ่ง เขามีชื่อว่ามาริก เขาเป็นบาทหลวงที่เดินทางมาจากต่างถิ่น พอมาถึงโบสถ์เขาก็ได้พบกับหลวงพ่อและบาทหลวงคนอื่นๆ หลวงพ่อก็บอกว่า พวกเขาดีใจเป็นอย่างมากที่ได้คนมีฝีมือมาช่วยจัดการกับผู้ป่วย ซึ่งผู้ป่วยของที่นี่มีอาการไม่ปกติ พวกเขาถูกความชั่วร้ายครอบงำ ต่อมามาริกก็ได้พบกับเดวิดชายที่เป็นผู้ช่วยของหลวงพ่อและก่อนจะเข้าห้องพัก ผู้ช่วยก็ได้ตรวจดูสิ่งของในกระเป๋า ซึ่งพวกเขาก็เห็นว่าในนั้นมีเสื้อผ้ากับบุหรี่อยู่2 ซอง ผู้ช่วยจึงขอยึดเอาไว้ เพราะในโบสถ์แห่งนี้ห้ามสูบบุหรี่โดยเด็ดขาด ทางด้านมาริกก็ไม่ได้ติดใจอะไร พอมาถึงห้อง หลวงพ่อก็บอกนะครับ ว่าที่นี่ไม่มีไฟฟ้า สัญญาณมือถือ หรือสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆ และที่สำคัญห้ามออกจากห้องหลังพระอาทิตย์ตกดินทุกคนต้องอยู่ในที่พักของตัวเอง พอพูดจบ หลวงพ่อก็เดินจากไป ต่อมา ในขณะที่มาริกกำลังจัดเก็บข้าวของ หนังก็ทำให้เราเห็นว่า ในกระเป๋าของเขามันมีช่องลับ ที่ซ่อนอาวุธกับกระดาษอะไรบางอย่าง และพอถึงตอนทานข้าว มื้อแรกของที่นี่ เขาก็แทบจะกินไม่ลง เพราะเขาเห็นว่า อาหารมันมีกลิ่นเหม็นเน่า ชวนอ้วกอย่างบอกไม่ถูก หลังจากทานอาหารเสร็จ หลวงพ่อก็พาผู้ป่วยมาทำการรักษาซึ่งมาริกก็เห็นว่ามีผู้หญิงคนหนึ่งกำลังดิ้นทุรนทุรายอย่างกับคนถูกผีเข้า หลวงพ่อก็บอกนะครับ ว่าการทำพิธีทุกครั้งจะบันทึกวิดีโอเอาไว้ เพื่อเป็นหลักฐานส่งต่อไปยังงานวิจัย แต่ต้องขอบอกก่อนว่า ผู้ป่วยที่มีอาการหนัก พวกเขาอาจจะไม่รอด หรือเสียชีวิตอยู่ที่นี่ก็เป็นได้ พอพูดจบ หลวงพ่อก็เริ่มท่องบทสวดพร้อมกับพรมน้ำมนต์ไปเรื่อยๆ ในตอนนั้นผีร้ายที่สิงอยู่ในร่างของหญิงสาวมันก็พยายามจะเข้ามาเล่นงาน จนไม้กางเขนเกิดไฟลุก ทุกคนที่อยู่ในเหตุการณ์ก็พากันเห็นเต็มๆตา เช้าวันต่อมา มาริกก็เดินสำรวจภายในตัวโบสถ์จนเขาพบเข้ากับห้องห้องหนึ่ง ผู้ช่วยที่เดินมาเห็นก็บอกว่า ห้องนี้คือห้องของหลวงพ่อคนนอกห้ามเข้าเด็ดขาด แต่ก็อย่างที่ว่าล่ะครับยิ่งห้ามก็เหมือนยิ่งยุพอลับตาคน มาริกก็ใช้กุญแจผีเปิดเข้าไปในห้องนั้น และเมื่อเขาเข้าไปได้ เขาก็เห็นว่าที่ข้างใน มันมีตู้เก็บเหล้า และในห้องทำพิธี ยังมีเข็มฉีดยาและพัดลมไฟฟ้า อีกทั้งตรงที่พื้นข้างๆเตียง ก็มีกลไกได้ถูกซ่อนเอาไว้ และที่เด็ดที่สุดคือไม้กางเขนที่เราได้เห็น ก็สามารถทำให้ไฟลุกได้อีกด้วย เขาจึงคิดว่าที่นี่ ต้องมีบางอย่างไม่ชอบมาพากล พอถึงตอนเช้าด้วยความบังเอิญหรืออะไรก็ไม่ทราบ มาลิกได้รับเลือกให้ขึ้นไปกล่าวบทนำสารภาพบาป ในตอนนั้นเขาก็พูดตะกุกตะกักจนปีโอเตอร์บาทหลวงที่อยู่ข้างๆได้เข้ามาช่วยเอาไว้ พอถึงตอนทานข้าว มาริกก็จ้องดูปีโอเตอร์แบบไม่ละสายตา เพราะเขารู้สึกว่าปีโอเตอร์เหมือนอยากจะคุยบางอย่างกับเขา พวกเขาทั้งสองจึงแอบนัดเจอกันที่ห้องสารภาพบาป เมื่อปีโอเตอร์มาถึงเขาก็พูดตรงๆกับมาริก เขาบอกว่าตอนนี้มาริกกำลังโดนจับตามอง และที่มันเป็นแบบนี้ คือพวกเขาคิดว่ามาริกกำลังมองหาอะไรบางอย่าง ปีโอเตอร์จึงพยายามเตือนให้เขาหยุดเพราะการกระทำนอกคอกใดๆจะได้รับโทษสถานหนักซึ่งเขาเคยโดนมาแล้ว และมีทางเดียวที่จะรอดได้ คือให้ทำตัวเงียบๆอย่าสอดไปทั่วเพราะที่นี่ไม่ใช่โบสถ์ทั่วไป ปีโอเตอร์พูดด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือเหมือนหวาดกลัวอะไรบางอย่างนะครับ ทางด้านมาริกจึงยอมบอกความจริง ว่าเขาไม่ใช่นักบวชอะไรหรอกเขาคือทหารอาสาที่ปลอมตัวเข้ามาทำภารกิจลับเขาได้ยินมาว่า มีผู้หญิง7 คนได้ถูกจับตัวมา และเขาก็เห็นทุกอย่างแล้วไม่ว่าจะเป็นการไล่ผีมันเป็นเรื่องแหกตาทั้งนั้นปีโอเตอร์จึงบอกว่า หลวงพ่อมักจะทำแบบนี้อยู่เป็นประจำเขาใช้ยากับคนป่วยเพื่อรีดเงินจากพวกโคเรียกับพวกวาติกัน ตราบใดที่มีคนถูกผีสิง ธุรกิจก็จะเฟื่องฟู แต่ยังไงก็ตามปีโอเตอร์ก็ได้เตือนกับมาริกว่าอย่าไปเล่นกับไฟ และก่อนจะจากกันเขาก็ได้ถาม ว่าจะพาเขาหนีออกไปด้วยไหม มาริกก็บอกว่าแน่นอนแต่ต้องรอภารกิจเสร็จเสียก่อน พอกลับมาที่ห้อง มาริกก็รีบสำรวจตามจุดต่างๆ และเขาก็บังเอิญได้พบกับรูขนาดใหญ่ ที่ถูกซ่อนอยู่หลังตู้เสื้อผ้า ซึ่งเขาก็เห็นว่าในนั้น มีลูกกระตาที่คล้ายกับกล้องวงจรปิดแต่ยังไม่ทันจะทำอะไร เขาก็อ้วกออกมาเป็นแมลงวันกับเลือดที่เหม็นเน่า แต่เขาก็ยังไม่ละความพยายาม เขาแอบเข้าไปในสุสานเพื่อจะขุดหลุมศพขึ้นมาดู ว่าใช่คนที่กำลังตามหาหรือเปล่า แต่เขาก็ต้องแปลกใจ เมื่อเห็นว่าในนั้นไม่มีศพของใครอยู่เลย และเขาก็พลาดท่าถูกชายปริศนาเข้ามาเล่นงานจนสลบ พอฟื้นขึ้นมา เขาก็เห็นว่าตัวเองถูกมัดอยู่กับเตียง หลวงพ่อก็บอกนะครับว่าเขาผิดหวังมากๆที่มาริกไม่ชอบอยู่เฉยๆ และบทลงโทษก็คือ เขาต้องกินเนื้อทั้ง4ถ้วยให้หมด โดยปกติแล้วถ้วยเดียวเขาก็จะอ้วกแตก มาริกจึงพยายามขัดขืนแต่ก็สู้ไม่ไหว จนเวลาผ่านไปหลายชั่วโมง ด้วยความเหนื่อยล้าผู้ช่วยจึงเผลอหลับมาริกจึงได้ใช้โอกาสนี้ปลดเชือกออกและเขาก็จัดการกับผู้ช่วยจนเสียชีวิตและด้วยความสงสัย ว่าเนื้อที่กินมันคืออะไร เขาจึงเดินเข้าไปในห้องครัว และสิ่งที่เห็นก็ทำให้เขาอ้วกแตกทันที เมื่อเขาเห็นว่าในหม้อต้ม มันคือเนื้อเน่าและโครงกระดูกของมนุษย์ และเนื้อพวกนี้ก็เป็นเนื้อของผู้หญิงที่เขากำลังตามหานั่นเองพวกเธอถูกฆ่าตาย แล้วเก็บเอาไว้ในห้องแช่แข็งขณะเดียวกันปีโอเตอร์ก็ได้โผล่เข้ามา และเขาก็ถามว่าพวกนั้นทำร้ายคนขนาดนี้เชียวหรอ เขาได้ยินแค่เสียงแต่ไม่กล้าเข้าไปช่วย ปีโอเตอร์ก็บอกอีกว่าเขามีอะไรอยากจะให้ดู เขาได้พามาริกไปยังห้องห้องหนึ่งซึ่งคล้ายกับห้องสมุด จากนั้นเขาก็เอาหนังสือเล่มหนาปึกขึ้นมาวาง ซึ่งหนังสือเล่มนี้คือคัมภีร์เมื่อ 1,000 ปีก่อนนะครับ บทความในหนังสือได้เล่าถึงการบูชายัญผู้ที่ถูกเลือกหลังจากกำเนิดขึ้น ถ้าไม่อย่างนั้นผู้ที่ถูกเลือกจะกลืนกินผู้ปิดบาปทั้ง7จนสุดท้ายเขาก็จะกลายเป็นซาตานและโลกนี้ก็จะสูญสิ้น มาริกที่ได้ยินแบบนั้นเขาก็รีบเปิดดูในหนังสือ และเขาก็ได้พบกับสัญลักษณ์บางอย่างเขาจึงเอามือจับไปที่หน้าอกของตัวเอง หนังก็ย้อนกลับไปให้เราเห็นว่า เมื่อ30 ปีก่อนมาริกคือผู้ถูกเลือกแต่เขายังไม่ถูกกำจัดเพราะมีตำรวจได้มาช่วยเอาไว้ มาริกก็บอกว่าเขาไม่เข้าใจ เขาเป็นทหารอาสาไม่ใช่ซาตานอะไรทั้งนั้น แต่ปีโอเตอร์ก็บอกว่ายังไงก็ตามถ้าเขาไม่หนีออกไปตอนนี้ทุกอย่างจะพังพินาศเพราะพวกนั้นมันบ้า ไม่ฟังเหตุผลแน่ ปีโอเตอร์จึงได้เสนอทางลับใต้ดินพร้อมอาสาจะพาเขาไปที่นั่น แต่ในขณะที่เดินอยู่ จู่ๆมาริกก็ได้ยินเสียงแปลกๆคล้ายมีคนแอบสะกดรอยตามมา และยังไม่ทันจะถึงไหน เขาก็ถูกชายชุดแดงโผล่เข้ามาเล่นงาน และที่มันเป็นแบบนี้ก็คือแผนของปีโอเตอร์ ผู้ช่วยอีกคนของหลวงพ่อนั่นเอง เขาอยากจะมั่นใจ ว่ามาริกใช่เด็กคนนั้นหรือเปล่าเขาจึงยอมเล่าเรื่องที่เกิดขึ้นให้ฟัง พอทุกอย่างลงตัว พวกเขาก็มารวมกันที่ลานพิธี ซึ่งหนังก็เฉลยให้เรารู้ว่า พวกเขาไม่ใช่นักบวชอะไรทั้งนั้นแต่พวกเขาคือผู้รับใช้มาร ทางด้านหลวงพ่อก็เริ่มท่องบทสวด แล้วกรีดเลือดสาวบริสุทธิ์มาบูชายัญแต่สุดท้ายมันก็ไม่เป็นตามที่คิดเอาไว้ ทุกอย่างเงียบสนิทไม่มีอะไรเกิดขึ้น หลวงพ่อจึงมาถามกับปีโอเตอร์ว่าเราทำผิดกฎข้อไหนไปหรือเปล่า ปีโอเตอร์จึงบอกว่าบางทีผู้ที่ถูกเลือกอาจจะต้องกินเนื้อของผู้ผิดบาปทั้ง7แบบเป็นๆแต่เราดันตีความผิดไปเอง เหตุการณ์นี้ก็ทำให้หลวงพ่อหงุดหงิดทางด้านปีโอเตอร์จึงบอกให้ทุกคนกลับเข้าไปในห้องก่อน ส่วนมาริกที่รู้เห็นทุกอย่างเขาก็ถูกจัดการในทันที ศพของเขาถูกโยนลงไปในบ่อน้ำ ตัดฉากมาที่ห้องของหลวงพ่อ ตอนนี้หลวงพ่อก็เกิดความเครียดเขาจึงดื่มเหล้าจนเมา แต่พอถึงตอนเช้า เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อปีโอเตอร์เห็นว่า หลวงพ่อไม่ออกมาสักที เขาจึงเข้าไปดู ปรากฏว่าหลวงพ่อได้เสียชีวิตไปแล้ว ทุกคนก็ต่างแปลกใจ ว่าทำไมถึงเป็นแบบนี้ได้ ทางด้านปีโอเตอร์ก็รับหน้าที่เป็นผู้นำกล่าวคำสารภาพบาปแต่จู่ๆเขาเหมือนจะพูดไม่ออกมือไม้สั่นคล้ายกับคนถูกผีเข้า ร่างของเขาลอยขึ้นไปบนอากาศ แล้วสลายกลายเป็นแมลงวันฝูงใหญ่ ทุกคนที่อยู่ในพิธีก็เห็นเต็มๆตาเลยนะครับ และยังไม่ทันจะถึงไหน ซาตานตัวดำร่างใหญ่ ก็ปรากฏต่อหน้าทุกคน และซาตานตัวนี้ก็คือมาริกนั่นเอง ใช่แล้วครับปีโอเตอร์คิดว่าพิธีกรรมมันไม่สำเร็จเพราะเขาไม่รู้ว่าบ่อน้ำ นั่นคือขั้นตอนสุดท้ายที่ทำให้ประตูนรกเปิด เขาเกรงว่าจะได้เป็นลูกน้องของหลวงพ่อตลอดไป เขาจึงวางแผนจัดการ ในขณะที่หลวงพ่อกำลังเมาเพื่อที่เขาจะเลื่อนตำแหน่งให้กับตัวเอง แต่เขาก็ไม่รู้ว่า หายนะขนาดใหญ่กำลังจะมาถึง พอทุกคนได้เห็นแบบนั้น ก็จะพากันวิ่งหนี แต่สุดท้ายพวกเขาก็ไม่รอดเพราะอำนาจแห่งความชั่วร้าย ได้ครอบงำเอาไว้หมดแล้ว และตอนนี้มิติของปีศาจก็ถูกเปิดออกมา เหมือนหนังจะบอกให้เรารู้ว่า จุดจบของโลกกำลังจะมาถึง และหนังก็ได้ตัดจบไปเพียงเท่านี้ ช่วงนี้เป็นการวิจารณ์หนังนะครับ หนังเรื่องนี้เหมาะสำหรับคนที่ชอบหนังสยองขวัญแนวสืบสวน โดยพล็อตเรื่องที่มีแต่ปริศนา บวกกับบรรยากาศที่ชวนน่าสงสัย นั่นจึงทำให้หนังน่าลุ้นไปทุกขณะ และสำหรับใครที่อยากจะดูแบบเต็มเรื่อง ก็ค้นหาตามชื่อหนังได้เลย รับรองสนุก ไม่ผิดหวังอย่างแน่นอน เป็นยังไงกันบ้างครับ ถ้าชอบก็กดไลค์กด Subscribe คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับ และถ้าใครชอบฟังสปอยหนังผี ช่องของผม มีหนังผีมาสปอยเยอะเลยล่ะครับ เลือกชมกันได้เลย สำหรับคลิปนี้ ผิดพลาดตรงไหน ก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วย สำหรับวันนี้ ผมต้องขอตัวลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปต่อไป ฝันดี ราตรีสวัสดิ์ครับ